กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้สิพาไป โมบุญเฮือน ป้าเม้าเนาะพี่น้องหรือว่าเฮือนสาวสมแพงเนาะ อ๋อสิไป เลยเนาะพี่น้องไปสู่สาวรจนาไปนำกันเนาะตอนนี้ก็มาหอด เฮือนเขาสาวแพงอะเนาะใกล้สิหอดสบายดีเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ ตาเอ็มสบายดีเด้อตาเอ็ม <laughs> ไปเด้อทางน่ะ ไปมาหรือบ่ เออ เราก็สิเขาโมบุญเนาะ คนก็หลายคือบ่เนาะ ก็คือหลายแล้วเนาะพี่น้องงานบุญเนาะเออสั่งว่า เดี๋ยวเขาไปโมอยู่ในเนาะ คนหลายเลยพี่น้องมีคนมาขายเครื่องน้ำพร้อม ทางนี้เนาะ อืม มาพอกัน พอกันกับเจนวด สบายดีเจ้าก็หาขมาปะ เออไปเอาเขาไปทำกันค่ะ เขาไปโมบุญเนาะพี่น้อง เจ้าย่างมาบ่อย อ๋อ อืมมีผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องอยู่ใน มึงเด้อลุงไกลหลัง อ๋อ <laughs> มีอะไร โดย ที่นั่น
แม่วีกะ กำลัง อ่ะไม่ละคันเท่านะ คันทั้งหลัง ตัวนี้ให้กัน อ่ะถือให้ด้วยนะ
เหาะจ้ะ
กำลังสิขาโมบุญเนาะ ก็เข้ากันก็ค่ะ เงินสะสมเพลง
มาใส่เอ็มอายืมก่อน แม่ได้ปูแล้วไปโต๊ะไปตังได้แม่เด้อไปโม่แล้วไปโต๊ะไปตังเด้อพี่น้องเอ้ย
เออไม่อย่างเงี้ย ไปออกไปทางนอกพี่น้อง
ไปบัดนี้เฮาไปโต๊ะ
ไป เนี่ย ไปเตือกไป
เอ็ม
ไปลูกไป
สบายดีปะว่าปะว่าคนงาม
สบายดีพี่น้องงามอีหลีบ่
โหก็งามอีหลีเลยเนาะ สั้นบว่าแล้วเนาะพี่น้อง พ่อปะว่าคนงามพี่น้องเอ้ยคือสิแม่นเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่เบิดมื้อแหละ อืม
ไปหาหนังโตแล้ว
กำลัง เลยฮะ โมแล้วอะไร ไปโตกันเด้อบ้านนี้
ไปหาหนังโต
เพราะว่าคนงามเฮามาเสิร์ฟมักโม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิไปเอาเข่ามาให้
เอ้ยขาย่องแห่งกันเป็นแห่งให้กินหวานๆล่ะประวานเนี่ย
แหกให้ช่องจานคุณนี่
ผู้น่ะซองผู้ได้พี่น้องเอ้ย
ย่องกินช่องจาน
โอ้ <laughs> อันนี้ บ่าวคำแดงเนาะพี่น้องสบายดีเด้อ คนก็สิมาเสิร์ฟข้าวเฮาอีกแล้วนี่ก็ได้
ซื้อซื้อยังก่อนจะดูเป็น
บ่าวไว้อินดี้ <laughs> แหม่ บ่าวคำแดงซบหมกโม่เฮาไปละจานหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้เฮาซบ <laughs> ยังขายอยู่เดี๋ยวเด้อ
ก่อนพี่น้อง
แกะแกะ ทาสาวโรจนาเดี๋ยวนี้กับลูกชาย แขกในงานเพิ่นก็มาหลาย ทยอยทยอยมาเบิดมื้ออะไรมื้อนี้เนาะ ไปเขาเจ้า เขาเจ้าอันนั้นเด้เฮ็ดโมบุญกับเบิดมื้อมื้อเช้าใส่บาตร
บ่ทันแล้วว่าหยังพี่น้องกินซะก่อน
อืม อืม เออ โวยมาทางนี้พี่น้อง กินอิ่มแล้วบ่ทางนี้
ทางนี้อิ่มแล้วก็ลังสิเมื่อ
โอ้สิเมื่อแล้วเนาะทางนี้เนาะ อืม แหมปะว่าคนงามมาข่าวมาแล้วพี่น้อง
เข้ามาเอาทีละอย่างเอาเอาหลายอย่างบ่ได้ต้องทีละอย่าง
อ่า อ่า เพราะว่ามาเสิร์ฟเฮาได้ข่าวก็พักได้พี่น้องสุดนี้
แซ่บต้องสิแซ่บเพราะว่าเถอะ
เออ เออแซ่บแน่นอน จิ้มก่อนพี่น้องบ้านเฮา
เว้ายังบ่หลายพี่น้องกินอย่างเดียว
ต้องกินก่อน
สายกิน
สาวโรจนายังยังพาลูกชายไปห้างค้าอยู่ คนก็ ทยอยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนาะทางเนาะ เป็นงานบุญเป็นเหตุงานแจกเนาะประมาณเมื่อนี่เนาะ กับสาวสมแพง เมื่อแล้วทางนี้ อืมมีปะว่าเด้อพี่น้องมาเสิร์ฟบัดนี้
มือว่างข้างเดียวนะ
มื้อนี้ป้าเมามาเสิร์ฟอีกแล้วพี่น้อง ต้อนรับอย่างดีเลยได้พี่น้องเอ้ย เทั้งป้าว่าแล้วก็ สามีป้าว่าก็ยังมีป้าเมามาเสิร์ฟอีกเนาะเบาคำแดง มาเสิร์ฟโอ้ยขอบใจละลายป้าเมา มีน้ำเย็นให้กินพร้อมเนาะ เพิ่นดูแลแขกอย่างดีเลยนะ ต้อนรับแขกเนาะ อยากกินน้ำมาสั่น ได้ยินบ่ปุ้ยนะ นี่นี่ อยากกินน้ำอยากกินน้ำอยู่นี่ ลูกสาวรถจะหน้าเพิ่นอยากกินน้ำนี่ อยากกินน้ำอยากกินน้ำว่าซั่น อืม เอาจอกเพิ่นก็งามๆเนาะ เฮ็ดจอกเพิ่นหลูดมือเด้อ
กินก่อนเลย
อืมเดี๋ยวเราสิมากินลาบกินก้อยซอยแส่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางนี้กินต่อ กินต่อไม่รอแล้วนะ
สามคนเฮาเมาบ่ สาวรถไปหน้าแยกวงแล้วตอนนี้เจ้าไปใช้หาบ่เห็น หาบ่เห็น
สองคนลุยเลย
อืมเจ้าไปใช้ซ้ำ เอากินว่า อืม เคยเพิ่นเนาะ เสิร์ฟ กินก่อนเด้อพี่น้องเจ้าบ่ไปนะแม่เจ้าบ่ ฮะ
กินแล้ว
อืม
กินแล้วไปซอยเรียกกันต่อ
ก็อิ่มพี่น้องเอ้ย อาหาร อาหารเรือจาน มีสมเพชรกับสมพักน้ำละ อิ่มหลายอะไร อิ่มแห้งบ่ซับปุ๋ย
อิ่มแห้งสแกง มากันนวลเลย
ไปแล้ว
มาหอดกันนวลใส่นวลใส่พี่น้อง
ตอนนี้ก็เลยอิ่มแอแล่บ่
อิ่มแอเร่
หกโมงกินไปจากตอนคือยังคือเก่าจ้ะ
น่า
<laughs> แซ่บหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คนก็เริ่มบางแล้วตอนเขามานั่งโต๊ะนี่ก็ยังนะเขาเมื่อเบิดเลยนี่เฮาในตู้กินลีเราเฮาเนาะ <laughs> <laughs> จะสินพุยแล้วอะ สินดีๆก็จะรอมันกอจนมันพุยเนาะ สิได้เมื่อ แจ้งไว้ ซัมซุง เด้อตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะพี่น้อง กลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ ป้าเมาเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีเนาะอิ่มน้ำสำราญ ไปกับซาปุยนาสารจนาเนาะ กับบีเอ็มไปสี่คน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาลงก่อนเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปลงเพียงสนี้เนาะ ก็พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง